น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมพวกเอาอวยกันตึง มันลอยตัง น้ำมันไหลซึม เห็นแต่น้ำมันไหลซึมพวกเอาอวยกันตึง มันลอยตัง อยู่ ฝั่งโค้ง สายย่องเยอะไป โอ้ยหนาวโอ้ยหนอ
เดี๋ยวจัดการให้
โอ้ย
โอเค
นา
โอเค
เออละวันนี้พ่อแม่เอ๋ย
โอเค
คำลงเล่นสั่งมาพ่อปานีอาสะดุงลงตาม
จัดการมาเลย
สุริยะต่อหอยคำรับลงบังปะไม่ที่ใจน้องได้คิดถึง ได้ยินผ่าลานตึง ลานตึงครั้งหนึ่งบัดฝนมาเดือนเมษา
ล็อก เปิดไปไหนไป
ตุสงการเอาพาลงทั้งสูงลาง
แจน
ฝนตกห้วยน้ำหยาลูกขาพันใบไม้ปงป่าห่อซุ่มฝนอ่อนพี่นุ่นเจ้าหลังไหล
แมนแมนแมน
โตเขียได้ทองสัวเซลหนองเพื่อสภาพจันโอสิปองงามนอกสุญญา
โอเคได้แล้ว
พวกเจ้าหน้ากะตกกาป่าขาวหน้ามันขุนไทยบุญบางไฟกะเตาเน่าก่อนหวนอุ่น
มันล็อกเปิดเบิ่งบ่ได้ล็อก
เดือนเจ็ดกินข้าวต้มบวชนาคนาคโต จุดประสงค์บนน้ำมองดังเสียงทอง
แมน
สิบฟ้าขาวเศร้าคนเฒ่าจูงแขนหลังเขาไม่โบดลูกขะโทษให้พ่อหมอเมาใส่กัน
เอามันซื้อ
เดือนแปดนั่นเรียกว่าสิงหา เข้าพรรษาถือต้องพูดพระองค์ทรงไว้ วันภาวนาให้ถือศีลเป็นสิ่งขาดทวนไปมาเดือดจันไปศึกษาได้หมู่พระสงฆ์
บ่เห็น
เดือนเก้าฟ้าล้านปง
ยังยังยัง
ลันปงฝนทรงตกลิ้นข้าประดับพิเดชความบุญคุณตาม
เอา ไปไป เอียงแท้
ไปฟังธรรมอารามกว้างสังโฆพระเทศโปรดฟังพระเทศพวกผู้เฒ่า เออเจ้าสินำนำเดือนสิบฟ้าลันต่ำลันต่ำฝนนำเทลงท่วมหน้าดงหน้าน้องเจิงนกองสุนา มองไปใส่พ่อปานฟ้าเดือนสิเพชรน้ำออกเจ หอมหัวนั่งมาคิดว่าพ่อแม่เองบุญเขาสะเดือนน้ำคือเจ้าสิห่วมกัน เดือนสิบเอ็ดวันนั้นบุญออกพรรษา วันโปรณาสุทั่วพระสงฆ์องค์เจ้าบากคงแจ้งใสเราเพียนให้ได้ไป โส ง เอตามมีขีปานก้อนมีข้าวตอกดอกไม้เพียงไตได้ส่องแสง ห้อนหัวชีเองแห้งแห้งแห้งแสงแดดส่องหัวลมอ่อน นกแก่นแหวนมันลอยต่อมันเปียกแก่เสียงเจ เรียกกันแท้ มีก็หญ้าผักกะแยงอยู่กินโอน บากทั่วปีพวงเป็นเขาหัวแม่งอนมีนางนองแห่งที่ถึง ได้ยินป่าลำตึง ลันตึงเอินสั่งหัวมันกบสิลงหาหูยีกับปูสิหาหน ฝนสิหนีไก่ฟ้าป่าสิบินลง เดือนสิบเอ็ดลมวีวี เดือนสิบสองลมวีวีบุญกฐินตัวพี่น้องเสียงของว่าโมงดัง ฟังเสียงแค่ไล่สวยสุดแสดงแก้มเงาใหญ่ ตัวลมบนผักไปไทยปิ้งกบโตใหญ่ๆกินกับตำบักทั่วพร้อมหอมเข้าว่าไม่มา นอนละไปนั่งกับปันเห็นหน้า เมืองตามา ที่นางน้องบ่พอ ปี ฮอดเดือนเดือนเดือนนี้บาดว่าเขาขึ้นเล่าพอเห็นเจ้าได้นั่งคอยโอ้ฮอดเดือนสามคอยก็ยังบาดอยู่ไตงามไอ้ไม่ปลาคนอูดเอาไปตองแห่งหลอกลนคู ตกเดือนหัวเข้มอันผวนจวนมาหอเดือนสี่ เดือนสามลมวีวี หนาวอาสีใจจออ้อยใจจอยจนแม่น้อยได้สั่นผล จนแม่น้อยได้สั่นผล ปุ่นเผยเริ่มต้น เริ่มต้นเดือนสี่นี้กันหล่อน ความสาธุให้ไทยแก่ไปน้ำผ่านใจบ่บานกันยิ่งสู่ท้ายคุยรู้บ่รอ คอยเดือนสี่ว่าบ่พอคอยดื้อเฮือนหา ว่าบ่เป็น กำเอ้ยกำมีเวร เป็นน้ำตา โอ้ยนาโอ้ยโอ้ โอ้ย อาเกแต่โม่ ใส่ละเกแต่โม่ อันนี้ทายถอดสูตรอยู่แม่นบ่ การถ่ายทอดสดเดี๋ยวเอาลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นอีกจะก่อนแล้วค่ะขี้นี่แหละค่ะอ่า ลงศูนย์คือเก่าอาจารย์อืมขี้เก่านั่นล่ะ เอาบัดนี้ผู้เพิ่นเบิ่งอยู่ทางช่อง เอฟ ซี นะคะ
ครับ
โอ้ก็ไม่ เอฟ ซี ช่อง YouTube
ยูทูบ
เออนั่นล่ะ เว้าผิดก็คือเว้าถูกคือจังซื้อเลขสิบเก้ามาออกเก้าสิบเอ็ดนั่นล่ะค่ะ ค่ะมือแรกก็อย่าลืมนะคะเก้าเก็บเก้าเก็บจาก
เก้าเจ็ดอีกแล้วครับผมเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
ค่ะ เก้าเก็บเด้อค่ะเด้อมือแรกตัว
ครับผม
ว่า
เก้าเจ็ดอีกแล้วเก้าเจ็ด
ฝากให้ เอฟ ซี นะคะเด้อทักไก่ทักไก่กำลังติดตามทั้งช่องยูทูบนะคะที่เป็นเสี่ยเอกพารวยแตงโมพารวยนัชชาพาโชคยิ้มแล้วรวยน้องไอพารวยเด้อค่ะเด้อค่ะบริมา เบิ่งทั้งช่องก็ได้แม่ครู่กำลังทำปิดท้ายรายการ
มันหัวมันหัวเจ้าหัว เจ้าหัว ยกยก
ค่ะเอาวันนี้กันสิเล่นเป็นตัวอย่างมาตอนเท้าซีโกพัตตบอกเอาตอนเป็นพระเอกเอาตอนพระเอกตาย ท่านบ่ตายว่าในครูก็ได้เอก มาผ้าให้ อันนี้เป็นหน้าเขียวของนะคะเป็นหน้าเขียวของสีลอลอยแพร่เท้าสีโกดไปน้ำน้ำนะคะโศกสันลำพัน มาพาไห่เรียบร้อย เกี่ยวข้องโยกอโศกาย จังแม่นมาเสียดายเสื้อพระเจ้าแล้วลง โอ้ยน้องพี่บอกให้กู พี่ตาย แบกเอาสุดหมดอายลงสู่สะเพาสิง วิ่งหาแพ้เจ้าประมงสวงไอเมื่อบาน บ่ต้องการให้ไผหู
เอาเข็มมันแตก
หูจงอาสา ถ้ามันตัวบันนี้จะกินเบียร์ แม้นเมื่อเสียตายมรณะตายก็แก่เรียกไหลไหลนางเจ้าลง กินเบียร์เนี่ยก็โกงข้างกันสิแล้วว่าข้างหัวเลย แต่ก็มีแต่แก้วหัวเนาะอันนี้มีข้างหัวพอ ในค่ำคืนเมื่อนี้ได้ตีสี่นาฬิกา ไปซาเด้ออ้วนมันเป็นคือเป็นตาตายแค่ว่ายืนอยู่นี่ก็ได้โอ้สมองใส่แง่เป็นนักร้องผู้ชายก็ได้เลยสิรับพอตัวเออมัน มันยากให้ล่ำเศร้าซาสิได้ยาว ขั้นบ่หยอดดูมันบ่ได้ยาวเอาเอาเอามันใบลอยโพด เออมันตู่ใหญ่เออจะเสียใจแดงนะคะเป็นแต่ได้ยาวนี่เป็นแต่ยาวลำสิ่งอยู่ อาจารย์นักดนตรี พ่อยาวลำสิ่งอยู่อ่ายาวลำสิ่ง เออ สิล่ำลาได้บ้าง ค่ะเพราะเป็นการเสียเวลานะคะยาวลำสิ่งหมดไปเออให้ถือมุกถือใจแยกซ้อมสามก่อน ค่ะ เนาะอ่าปิดท้ายรายการด้วยกันเด้อโปกนาฟ้าไม่จากมาบอกครับลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนลูกนี่ยังก่อน หอมหวนเรียบลุงเรื่องค่ะเรื่องซื้อจะพร้อมแล้วค่ะ อ่าในเรื่องเรื่องวันนี้สิบเจ็ดสิบเก้าสิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้าผู้ใดบ่กล้าผู้นั้นบ่ได้นะคะอ่า อ่าสียาวๆเออเออ ค่ะเพราะมันเมาหรอกนะ ที่ตาย แบกเอาสูตรของอายลงสู่สะเพาสิง ลิงหาแพ้เจ้าประมงสวงไอ้เมื่อบาน บ่ต้องการให้ไผหู หูจงอาสา ทำมันหัวบันนี้ที่กินเบียร์ แม้นสิตายมรณะตายก็แกบเลือดไหลไหลน้ำจะล่อง กินเบียร์เนี่ยก็โกงข้างก็สิแล้วว่าข้างหัวบ่ แต่เราไม่แต่แก้วหัวเนาะอันนี้มีข้างหัวพอ ในค่ำคืนเมื่อนี้ได้ตีสี่นาฬิกา ไปซาเด้ออ้วนมันเป็นคือเป็นตาตายแค่ว่ายืนอยู่นี่ก็ได้โอ้สมองแสกแงกเป็นว่านักร้องผู้ชายก็ได้เลยสิรับพอตัวเออมัน มันยากให้ล่ำเศร้าซาสิได้ยาว ขั้นบ่หยอดดูมันบ่ได้ยาวเอาเอาเอามันใบลอยโพด เออมันตู่ใหญ่เออจะเสียใจแล้วนะคะเป็นแต่ได้ยาวอยู่เนี่ยเป็นแต่ยาวลำสิ่งอยู่ อาจารย์นักดนตรี พ่อยาวลำสิ่งอยู่อ่ายาวลำสิ่ง เออ สิล่ำลาได้บ้าง ค่ะเพราะเป็นการเสียเวลานะคะยาวลำสิ่งหมดไปเออให้ถูกมุกถูกใจแยกสองสามก่อน ค่ะ เนาะอ่าปิดท้ายรายการด้วยกันเด้อโปกนาฟ้าไม่จักมาบอกครับลูกทุ่งหมอลำสามสไตล์หอมหวนลูกนี่ยังก่อน หอมหวนลูกเรียบลุงเรื่องค่ะเรื่องชื่อจะหอมนะคะ อ่าในเรื่องเรื่องวันนี้สิบเจ็ดสิบเก้าสิบเจ็ดแล้วก็สิบเก้าผู้ใดบ่กลับผู้นั้นบ่ได้นะคะอ่า อ่าสียาวๆ
ครับกราบขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกขอลาไปก่อนสวัสดี
ว่ามันเมา